ยินดีต้อนรับสู่ พวก melon ภาค สอง โอ้ยฉันจะไม่รู้ว่า ฉันจะหาใครฆ่าดี โอ้ย ฉันก็ไม่รู้ ฉันเจอใครบางคน แกในที่สุดฉันก็เจอหาศัตรูมันละ งั้นแกมาสู้กับฉันเลยแน่ หา ฉันไม่โดนหรอก เอาลูกดอกฉันไปกิน ฮ่าฮ่าในที่สุดนายก็ตาย จะมีใครอีกไหม ยัยแก แล้วเหรอโอ้ย ก่อนที่ฉันจะมาสู้ฉันก็เจ็บขา โอ้ยแกตายแน่ แกฆ่าฉันไม่ได้หรอก หมวกฉันก็ยังแข็งแกร่ง อือ นะ โอ้แกตายแล้วนี่นะ ฉันก็ใส่หน้ากากกลับไป ให้แล้วกันให้ใส่ความไม่ได้ ก็ ไม่ใส่ แบบนี้แล้วกันนี่ ฮ่าจะมีใครอีกไหม อ๋อไม่มีสงสัยจะหมดแล้วเดี๋ยวค่อยวันหลัง แล้วกันนะ โอ้เดนจิเรามีเรื่องที่จะถามนายนี่ คือฉันได้ข่าวมาว่า ฉันได้ยินว่าพวกนั้นมันเคยจัดการพวก แตงโมไปหลายตัวเลยอ่ะ ไม่ใช่ข้าวโพด อย่างนั้นหรอครับลูกพี่ เดี๋ยวผมจะไปจัดการให้เลยนะ แต่ก่อนอื่นผมขอทุบเป็นการทดสอบก่อน คิดว่าไงครับ ฉันขอทุบด้วย ฉันก็ทุบได้นะแล้วก็เจ็บไปหน่อยแหละ แต่ไม่ได้เจ็บมาก ฮะฉันให้นายกับไททันสปีกเกอร์แมนแล้วไททันคาเมล่าแมน ไปตรวจเช็คข้างนอกซิว่าเกิดอะไรขึ้นไหม ได้ครับท่าน ก้มหัวนะเพื่อน นั่นไงว่าแล้วเพื่อน ก้มหัว ก้มอ่าดีอย่างนั้นแหละ แล้วก็ออกมาข้างนอก จริงด้วยครับท่าน มันอยู่ตรงจริงด้วย เฮ้ย ยังไงนะ ยังไงนะ มันอยู่ครับลูกพี่ มันมาแล้ว Yes โอ้ย Yes โคตรโมโหเลย ก่อนที่ฉันจะทำลายโต๊ะนี้ได้ ฉันก็จะตายแล้วเนี่ย โอ้ย ในที่สุดฉันก็ ขอบคุณนะพวกแก ที่ช่วยฉันเอาไว้ ถ้าไม่มีพวกแกช่วยนี่ฉันก็ตายเลยนะ ไหนไหนไหนพวกมันมันมาแล้วเหรอ โอเคก็นายพวกนายก็สู้เลยนะ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยในที่สุดฉันเดินทางมาไกลแล้ว ฉันก็เจอ เออพวกนี้นะ แก แกตายนี่ Yes โอ้ นี่แก เกือบไปแล้วเนี่ย แกตายนี่หวกนายอ่ะ เดี๋ยวฉันช่วยนะ ฉันคือพี่รองเอเจสปีเกอร์แมน ฉันจะใช้ skill ลำโพงใส่หู มันตายแล้วครับลูกพี่ มันตายแล้วครับลูกพี่ ไหนไหนไหนเดี๋ยวฉันจะออกไป ดูนะอุ้ยตัวฉันก็ใหญ่ไป เนี่ย นะมันตายแล้วเหรอใช่ครับท่าน โอ้ฉันเห็นแล้วตายจริงด้วย ก็ดีมากเลยนะพวกแกฉันจะให้ หยุดนายในการก่อตั้งของ พวกฐานทัพฉันนะ ขอบคุณมากครับท่านลูกพี่ใช่ใช่ใช่พี่ลองจะจัดสปีกเกอร์แม่ เฮ้ฉันเห็นสองทัพด้วย แกตายแน่ หยา อือ อุ้ยต้นครับผมได้ยินเสียงอะไรตรงอ่านทับเราอ่ะ เออฉันขอจบชีวิตตัวเองก่อนนะ เออ อุ้ยมันจึงบาซูก้าไปด้วยครับท่าน เราต้องเอาบาซูก้ามาทำเป็นอาวุธต้องฐานทัพเรานะแล้วก็ดีอยู่ อ่ะ วันต่อมา นาลองทดสอบยิงดูดิว่าจะแรงไหม น่าจะแรงเลยแหละ โอเคดีมาก มีไม่มีอะไรมาหรอกนะ โอ้ยวงเกในที่สุดแกก็เยอะบาสุก้าครับ มันได้ อุ้ยทำไมบาสุก้าเราหายผมรู้สึกอย่างนั้น ฉัน จริงเหรอ ใช่ครับผม